ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและช่องเบนเทนพารวยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางความฝันของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะค่ะว่าจะมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาเอาเงินอยู่ดิ
ห่วยมันยากหลายแนว
แต่จมอยู่
เนาะ ความหมายอ่าหลังจากที่เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นมาลงนาคน้อยจังก่อนแม่นบ่
แมน
มาลงนาคน้อยจังก่อนแม่นบ่
แมน
ลงนาคน้อยแล้ว บัดนี้อาจารย์ค่อยมาฝันนำก้นว่าเลขสามศูนย์ให้เปลี่ยนเป็นศูนย์สามซั่นบ่
แมน
โอ้โอ้ยก็บ่ได้มาตามเด้อโค้งสุดท้ายเนาะ
ว่าก็โอ้ยชี้ได้คักชี้ได้เนี่ยอยู่เปิดว่าเปิดซ่องแล้วบ่เนี่ย ฐานฐานนั่งดีฐานนั่งดีอยู่บ่
ได้ก่อนครับ ว่าถ่าแล้วผมทายพอแห้งแล้วเด้นี่
นี่ก็ก็ว่าอยู่ ถึงว่าโอ้ยเพิ่น เพิ่นให้เปลี่ยนเลขเด้อเพิ่นให้กลับเลข
จากสามศูนย์ให้เป็นศูนย์สามสิบ่
จากสามศูนย์ให้เป็นศูนย์สาม
อืม
เพิ่นบอกกันนะ
อืม
มาทำแม่ไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น เอ้าบ่ทันได้ถ่าย
นี่นี่เพิ่นให้เขาไปกลับเลขให้เพิ่น ย่ามาบอกว่าไปกลับเลขให้แน่ก็ไปกลับอีหลีบ่ซื้อจักบาทผมก็ได้
<laughs>
เพิ่นบอกว่ากลับก็ไปกลับให้เพิ่นอีหลีดิเดี๋ยวนี้
โอ้แม่นอีหลีตัวไหนเด้อเห็นบ่
เออ
น้ำตาเทียนผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดไว้นี่เก้าศูเอ่อ
อันอาจารย์เขมิ้นมาเฮ็ดไว้
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามคือถือของเราค่ะแก
อืม
บ่แม่นสามศูนย์หกกันดอก
สามศูนย์หกบ่
สามศูนย์หกเพิ่นมาเฮ็ดไว้บาดนี้เพิ่นก็ได้ได้สามศูนย์นำอีกชุดหนึ่งสามศูนย์ไล่ลงมาหลายตัวเติบ
อืม บ่
เออสามศูนย์แปดศูนย์อิหยังสามแปด เจ็ดสามมาเพิ่นได้บาดนี้ก็
อืม
ยามคืนเพิ่นเลยย่างมาบอก
อืม
ว่าย่าใส่ชุดเขียวเพิ่นย่างออกมาบอกคือเพิ่นอยากได้แม่คันเฒ่าหั่นล่ะ
อืม
ย่างก็บอกว่า อันตัวสามศูนย์นี่ให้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 กลับเป็นศูนย์สามเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นว่าน่ะ ข้างงาเพิ่นว่าน่ะ
บ่
เออ เพิ่นมาบอกกันนะแต่ว่าก็บ่บ่ได้ลงอันบ่ได้ลงซ่องแต่ว่าก็ถ่ายไว้แต่หลายมื้อแล้ว ซ่องเพิ่นบ่มา
โอ้
แต่ก็
เลขชุดนี้น่ะ
เรียกกันศูนย์สามนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าก็มีผู้ถือกันหมู่ดิ เขาเจ้ามาเจิมรถก็เลยเปิดให้เขาเจ้าเบิ่งไปซื้อซ้ำถือซ้ำแหม <laughs> แต่บ่โน่นสมโพธิ
โอ้ เขาเจ้าถืออยู่แม่นบ่
ถืออยู่ถือถือถือ สองสามคนเขาเจ้ามาเจิมรถเขาเจ้าเลยไป เปิดอันนี้เบิ่งก็เลยเขาเจ้าไปซื้อเออ
อืม
นั่นแหละ เบสก็สิมาอยู่จักสิแม่นมื้อใด
มื้อใดโทรแจ้งไปแล้วว่านาคน้อยโทรว่าสิมามื้อใดล่ะอาจารย์
มื้อใดสิมานี่แม่ยังสิโทรมาบอกว่าซั่น
บ่แต่ว่าก็ยังบ่ทันรู้มื้อดอกยังบ่แน่นอนบ่อาจารย์
ยังบ่ฮู้มื้อยังบ่ทันแน่นอนอืม
อืม
ค่าสอบอยู่
บ่
เออ
โอ้ค่าสอบ
ค่าสอบอืม
อืม
บ่ปิดเทอม
เอาเป็น ในบ้านอยู่ในบ้านก็มีคนเบิดบุญมื้อเช้าลูกเพิ่นก็เอาธูปมาให้จุด
โอ้
คือบ่จุดเบิ่งโลดให้คนเบิ่งได้หลายอยู่เรือนงานนี่บ่ให้ใส่บาตรให้อาจารย์ไปจุดโลดเขาเจ้าซื้อธูปมาจุดจุดให้พอล่ะ
ธูปหยังล่ะครับ
ธูปน้อยเนาะ
โอ้ธูปโอ้ธูปไปตัวเลขนี่
จุดตัวเลข
โอ้
แต่ว่ามัน
จุดได้ตัวใดล่ะอาจารย์
เฮียอ่อนพ่อเลยใหญ่เลือดสร้างกันนะเพิ่นเบิดบุญนะ
โอ้ครับครับรู้จักอยู่ผมไกล
บาดนี้ เพิ่นเลยเอาเอาธูปน้อยให้มื้อเช้าเพิ่นใส่บาตรให้อะนะ
ครับผม
ให้อาจารย์เอาไปจุดโลดว่าซั่น จุดก็ได้นี่แล้วนี่ นี่ได้นี่ อันเป็นของวัด <laughs> ของวัดซาเลียกัน
โอ้เพิ่นบอกว่าให้ได้เฮ็ดได้สร้างวัดว่าเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างซะก็เลยว่าจุดเป็นของวัดเนาะ
เออ เออ
เลขธูปแม่นบ่นี่เก้าสี่สี่
แม่เลขธูป
เออคือเบิ่นแต่หัวปีแท้เนาะบัด
<laughs> อืม
เบิ่นแต่หัวปีแท้อาจารย์
แม่น
อืมแต่ว่าเลขฝันเลขหยังเฮาบ่ทันมีดอกติบ่อาจารย์
อืม บ่บ่บ่ทันได้มีบ่ทันได้เข้ามา เมื่อนั้นวิญญาณฝันประมาณวันที่ มันออกที่หกฝันประมาณวันที่สิบสิบสองเหรอสิว่าจังซี่ล่ะมันแม่น
สิบสอง
อืมฝัน
ฝันสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยที่เพิ่นได้เปลี่ยนตัวเลขนี่
เออ แม่น
โอ้ อ้าวแล้วบัดนี้
บ่สิบสองกับสิบสาม
แล้วบัดนี้ศาลาอาจารย์ว่าอยากปูกระเบื้องให้มันแล้วอยากไปอยู่ไปเซาอยู่พุ่นว่าติ
โอ้ยสาธุสาธุ
มันบ่มีศาลาอยู่แม่นบ่
บ่มีศาลาอยู่ อืมมันร้อนมันเอา
เออ เออ
อดแต่ว่าเว้าให้แหน่จะได้
เว้ากับอาจารย์เว้าเลยเว้าผ่านช่องไปเลย
นั่นคือว่า อืมติดต่อมาทางทางช่องก็ได้เนาะเออช่องหลายๆช่องบุญพาเข้ามา
อืม ครับ
คือว่าโทรถามมันมาเบิ่งก็ได้ว่ากระเบื้อง มันก็
อืม
คนละเล็กละน้อยมันก็สิพออยู่ดอกเนาะ
กระเบื้องบ่ซื้อก็ได้ผู้ใดเฮ็ดเรือนบ่เบิดจังซี่ก็
อืม ห่วย
อยากเอามาถวายก็ได้บ่
ห่วย ก็อยากได้ลายเดียวกันแล้วล่ะเนาะ
บ่
ลายน้ำ
<laughs> เอ อเอาเอาเอาซั่นเอา
อืมนี่ล่ะกระเบื้องอืม
เออ
สำหรับผู้ที่โชคดีงวดนี้หั่นแม่ไล่เพิ่นก็อนุญาตแล้วล่ะ
อืม
อันทางแนวทางของน้องเบสน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าให้อาจารย์เว้าว่า เอาก็ หากระเบื้องปูศาลาโลดว่าซั่น
ครับผม
เออเพิ่นเออเพิ่นให้แนวทางเฮาก็เว้าตามเพิ่นไปเนาะ
ครับผม
แม่ไล่เพิ่นว่าเออ กระเบื้องกระเบื้องหน้า หกสิบเซน
ครับ
หกสิบเซนสามร้อยสามสิบห้ากล่องนี่
ครับ
มันปูนสามร้อยลูก ปูนน่ะปูนสามร้อยลูก
ปูนสามร้อยลูกค่อยสิพอ
ปูนแล้วก็โอ้ยศาลาของมันน้อยๆเนาะ
อืม
อืม
อ่าแต่ว่า อ่าเว้าเพิ่นว่าอีหยังนี่สามสามห้านี่อาจารย์
รวมเป็น มัน สามร้อยสามสิบห้ากล่องกระเบื้อง
โอ้สามร้อยสามสิบห้ากล่องเฉพาะ
มันสองร้อยมันมันสอง มันนั่นสองสองร้อยแปดแปดสิบเก้าตารางวาไหม
โอ้สองร้อยแปดสิบเก้าตารางวา
แม่น
โอ้ยตารางเมตรซั่นดอก
ตารางเมตร
อืม
ศาลาก็ <laughs> ตารางเมตร
เออตารางเมตรก็วางซั่นนะตารางวามันก็สิบ่เต็มเดือนนี่บ่ตะปู
เออที่ ที่ แม่นที่เราเห็นนั่นล่ะที่เราศาลาใหญ่นั่นล่ะทั้งข้างนอกข้างในเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดให้นะ
ครับ แต่ก็
เพิ่นเพิ่นมาวัดมื้อเช้านี่
แนวเหลือก็คือเหลือปูกระเบื้องเนาะพอได้อยู่ได้เซาพอได้นั่งสวดมนต์สวดหยังเนาะ
ครับเนาะ แม่นคันเฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้ขึ้นไปอยู่พุ่น
อืม
เออเบอร์โทรก็อยู่นี่ล่ะ
ก็อาศัยอาศัยศรัทธานี่ล่ะ เอฟซีแฟนช่องนี่ล่ะผู้มีจิตศรัทธาอยากเฮ็ด
เออใช้ศรัทธาจาก เอฟซีแอดมิน YouTube เฮานี่ล่ะมา
อืม
อืม
ก็ติดต่อทั้งเบอร์โทรอาจารย์โลดผู้ใดอยากบริจาคกระเบื้องผู้ละกล่องผู้ละแผ่นสองแผ่น
เออ
อ่าสิบคนร่วมกันแล้วเป็นกล่องหนึงก็ได้แล้วแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดจังไดเนาะ
แม่น แม่นอยู่ครับ
ก็ถือว่าสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาซั่นตั่ว
แม่นอืมสร้างสิ่งถาวรในพระพุทธศาสนานั่นล่ะเอาไปนำบ่ได้ดอกอืมมีแต่สร้างไว้ให้ลูกให้เต้าเราเบิ่ง
ครับผม อืม
อืมก็ดีเป็นสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไปเนาะลูกเต้าสิมาบวชก็ได้มาเบิ่งดิแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
อืมมันก็
อ่าก็ก็
ก็ได้หลายอย่าง
ครับผม
อืม
การแนวอยากได้เนี่ยระดับต้นๆนี่ก็คืออยากปูกระเบื้องเนาะอาจารย์เนาะ
อยากปูกระเบื้องเดี๋ยวนี้อยากปูกระเบื้องอ่า
บ่ อืม
ผู้ใดมีผู้ใดมีศรัทธาสิมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เนาะ
บัดนี้ก็สิ ครับผมปูกระเบื้องแตกก็มีแล้วบัดนี้เป็นอาจารย์กระเบื้องดีบัดนี้
อืม <laughs> เห็น
เนาะ
เป็นอาจารย์กระเบื้องดีที่
เออ
นี่หักบ่
เออ
อืม
เอาก็แล้วแต่ผู้ศรัทธาเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้าง
อืม เออ เออ
ไว้ในวัดอ่าวัดหนองบวมเราธาตุแก้วนิรมิตเนาะหรือว่าวัดดงนาเพื่อนเฮานี่ล่ะ
อืมวงเล็บ บักวงเล็บวัดดงนาเพิ่น
เออ
เออ
หลายท่านหลายคนเพิ่นก็มาขอโชคขอชัยอยู่นี่ก็ได้โชคได้ชัยอยู่ว่าว่าสิเป็นนาคน้อย
เออ แม่น เออ
งวดวังหนึ่งก็ให้สามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
แม่นเออปู่ย่าเพิ่นก็มาย้ำว่าทั้งนาคน้อยนี่ได้ได้สามศูนย์เด้เพิ่นเลยมาย้ำให้ว่าให้ได้ให้ย่าเลยเพิ่นออกมาย้ำผู้ใดก็ได้แต่สามศูนย์
เออ
สามศูนย์หลายย่าเพิ่นก็เลยออกมาย้ำใหม่ว่าตัวสามศูนย์นี่ให้เปลี่ยนเป็นศูนย์สามเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ให้เอาศูนย์มาไว้ทั้งหน้า
หาศูนย์ไว้ทางหน้าเออ
อืมนั่นเห็นบ่
ก็
ว่างวดสิมานี่เพิ่นสิมาออมมาบอกอีกบ่น้อยานี่
อืม ก็มีมีบ่มีโยมเพิ่นถือนำหลายคนอยู่ซุมเขาเจ้ารถมาเจิมเขาเจ้าก็ถืออยู่
บ่
แม่นเขาเจ้าก็ถืออยู่
โอ้
อืมแต่ว่าก็บ่ได้ลงก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยก็ดีใจนำเขาเจ้าอนุโมทนาสาธุนำอยู่ดอกผู้เขาเจ้าได้โชคได้ชัยก็ได้
อืม อืม แม่น
ว่าเพิ่นผู้ขาถูกแต่รางวัลที่หกมานี่หลายงวดมานี่
<laughs> ถือรางวัลนี้เหรอ
ไปขึ้นเงินเขาเจ้าก็บ่ให้ขึ้น
อืมแม่น
โพดโพไว้ก็ได้
อืม
อืม
อยากเฮ็ดอยากสร้างศาลาซอยกันเนาะญาติโยมเฮาสู่ผู้สู่คน
อืม ครับ
สำหรับแนวทางก็มันก็งวดนี้ก็มันก็มีแต่เลขธูปมีแต่ของธูปอืม
อืม ครับ
เดี๋ยวผู้ใดมาเอามาเอาก็สิคอยรายงานไปเรื่อยๆดอก
ครับ
โทรไปหาพิมพ์พระรวยคล้องพระรวยก็ได้เพิ่นยังรับง่าย
ครับ
คล้องพระรวยก็รับยากอันพิมพ์พระรวยก็รับโทรศัพท์ยากเมื่อกี้นี่
อืม รับรับยากค่า
เออ
นั่นอยู่
ถ้าปิดเสียงน่ะบ่ได้ยินค่ะอาจารย์
โอ้เดี๋ยว
ลางลางเทื่อไปถ่ายคลิปสิก็ได้ปิดเสียงไว้จังซี่
เวลา
เออทั้งพุ่นละทั้งบ้านแม่ไร่ว่าครู่ก็ถือเบิดโรงเรียนว่าซั่นบัดเบสไปบอกบัดไปบอก
นะมันก็บ่ได้ยิน แม่นหยังถูกหยังถูกโควิดบ่คือถูกคักแน่แท้
ถือถือถือเลข
บ่
ถือแนวทางเฮานี่ล่ะว่าผู้มาเอานี่ล่ะไปบอกเล็กน้อยไปบอกนี่ล่ะผู้มาวัดดงนาเพิ่นนี่ล่ะไปบอกเบสบอกเฮ้
โอ้
นางน้อยเฮานี่ครับไปบอก
นางน้อยไปบอกเบิดโรงเรียนเลย
เออบอกสามศูนย์
บ่
ครูก็ถูก
อืม
<laughs> ครู่ก็ถือเบิดโรงเรียนบัดนี้
เพิ่นโทรมาหาบ่ล่ะอาจารย์
โทรมาอยู่แม่ไร่โทรมาดูอยู่
บอกว่าเดี๋ยวสิไปมื้อใดก็เดี๋ยวสิโทรบอกว่าซั่นบ่
อืม แม่น
เออก็จะรอผู้อินดำกับไอ้กับไอ้ยายไล่เข้าบ่เลข
นี่โทรบอก อืม มันของปู่อินดำนี่มันมีอยู่หกกับเจ็ดแต่ว่าหกกับเจ็ดมันอยู่คนละส่วน
อืม
มันอยู่คนละหม่องหกกับเจ็ดเพราะว่าอยู่ในขันน้ำมนต์มันมีอยู่
ครับ
ผมเอามาใส่ไว้ตลอดกันเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าอาจจะเป็นอยู่คนละส่วนไหม
ครับ
ผมก็บ่ฮู้คือกันอืมเบิ่งเอาเนาะอิหยังก็ได้เนาะ
ครับผม
ซอยวัดว่าอารามซอยเฮ็ดซอยสร้างก็ได้บุญได้กุศลนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะสำหรับผู้หรือว่าผู้ดวงบ่ดีอยากเฮ็ดบุญก็ได้ผู้บ่มีโชคอยากเฮ็ดบุญบ่มีโชคอยากเฮ็ดบุญก็ได้เนาะ
ครับผมเอา
เฮ็ดบุญนำกันเอิ้นญาติเอิ้นโยมวัดว่าอารามเฮาส่วนแต่ญาติโยมเฮาเข้ามาเฮ็ดบุญนี่เนาะเพิ่นบ่เอิ้นไปเฮ็ดหยัง
ลัง ครับผม ตอนนี้ก็เข้าวัดก็มาเฮ็ดบุญเท่านั้นเนาะ
<laughs> พระเพิ่นบ่ชวนไปเฮ็ดหยังดอกเออ
อืม เฮ็ดไว้ไปซั่นล่ะซำพังมีลมหายใจก็เฮ็ดไว้ไปซั่นล่ะ
อืม เออ เออ อืม
ถ้าเที่ยบุญบาปบุญบารมีมันมีอีหลี
อืม อืม
เนาะคันสมมุติว่ามันมีอีหลีก็สิ
แม่น อืม
พอได้เอาไปใช้ยามเราเบิดลมหายใจหั้นล่ะความหมายเรื่องของเรื่องก็ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม แม่น
อืมแต่ว่าจั่งใดก็เรียนเชิญเด้อพ่อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากปูกระเบื้องซอยอาจารย์ทั้งวัดดงนาเพลินก็
อืม
อ่าพิจารณาเบิ่งโทรหาอาจารย์โลดอ่าอยากซอยกระเบื้องจักกล่องบ่หรือจักแผ่นจักใดก็แล้วแต่สะดวกครับ
แม่น อืมแม่น
แต่ว่าสำหรับตัวเลขต่องวดอาจารย์มีให้
อืม
ก็คือญาติผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตไปนี่เนาะผู้วายชนนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นเอาธูปใส่บาตรมา
เอาธูปใส่บาตรมาเพิ่นเอา
เพิ่นเอาธูปใส่บาตรมาให้ให้ว่า
เพิ่นมาเพิ่นมาใส่บาตรมื้อเช้านี่
ครับผมให้อาจารย์มาจุด
อืม มาจุด
จุดจุดแล้วแล้ว
อืม
ให้บอกญาติโยมซั่นบ่เพิ่นว่า
เออจุดแล้วแล้วเอาไว้หั่นล่ะวันศีลเจ้าก็เบิ่งหลายอยู่
ครับผม
อืม
จุดแล้วให้บอกญาติโยม
ให้บอกญาติโยมมาลงอืม
อ่าคันมันโชคมันหมานจังไดก็
อืมสร้างวัดว่าอารามช่วยกัน
ให้สร้างวัดวาอารามให้เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับผู้วายชนโลดว่าซั่นบ่เนาะ
อืม ครับผมครับผมครับผม
อืมอืมอืมเอ้า
อืม
จังซั่นก็สิรบกวนอาจารย์เท่านี้ตัวมีแนวสิเฮ็ดต่อไปอยู่อาจารย์ก็ได้เนาะ
อ่าสาธุสาธ
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์หุลายๆครับผม
อ่าสาธุสาธุ